ต่อนนี้ไปพึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น ให้นึกว่าเวลานี้ เราไม่ได้ทำการงานอะไร ทางภายนอก มีแต่งานภายในใจ ให้นึกอย่างนั้น เราทำงานเกี่ยวกับ การพยายามทำใจให้สงบ เพื่อจะได้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมของจริง ที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้นั้น ก็เพราะเราไม่รู้ธรรมของจริงนี่แหละ ก็จึงได้พากันเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกอันนี้ เราได้ พบแต่ธรรมของไม่จริง จิตใจนั้นมันจึง หนีออกจากโลกอันนี้ไปไม่ได้ เพราะโลกียธรรมนะ เป็นธรรม ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เกิดแล้วก็ดับไป แต่บางอย่างมันก็ ทำให้ตั้งอยู่นานไปหน่อย บางอย่างก็เกิดแล้วดับไป เช่นรูปกายอันนี้ เมื่อบุญกรรมตกแต่งมาแล้ว มันก็ตั้งอยู่ ตามกำลังของบุญ ที่ ตนทำมาแต่ชาติก่อน มากน้อยเพียงใด รูปร่างกายนี้ก็ตั้งอยู่ได้เพียงแค่นั้น ส่วนนามธรรม คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สี่อย่างนี้ มันปรากฏว่ามันเกิดแล้วดับไป เกิดแล้วดับไปอยู่อย่างนั้นแหละ ผู้ไม่สังเกตพิจารณา ให้ถี่ถ้วนนะก็ ไม่ค่อยจะรู้ดอกว่ามันเกิดมันดับอย่างไร มีแต่ผู้ที่มาฝึกจิต ให้เข้าถึงความสงบ ไปแล้วอย่างนี้ถึงจะรู้ได้ เพราะเมื่อเวลา ใจยังไม่สงบนี่ จิตมันก็คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต อยู่อย่างนั้นแหละ วางจากเรื่องนี้ก็ไปจับเอาเรื่องนั้นมาคิด มาอ่านวางจากเรื่อง นั้นก็ไปคิดเรื่องโน้น หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ เนี่ยเพราะฉะนั้น นามธรรมนี่จึงชื่อว่ามันเกิดดับ อยู่อย่างนั้น เกิดเร็วดับเร็ว ไปอย่างนั้นแหละ แต่ส่วนรูปธรรมนี่ ถ้าจะว่า มันเกิดแล้วมันนานดับกว่านามธรรมหน่อยหนึ่งก็ทุกข์ ก็ดังที่เราเกิดมานี่ คนละหลายปีแล้วรูปนี่มันก็ยังไม่แตกไม่ดับ แต่ถ้าพิจารณาถึง ปัจจุบันนี้ รูปกายอันนี้มันก็เกิดดับอยู่นั่นแหละ ของเก่า ดับไปเอาของใหม่เกิดขึ้นมาแทน อาหารเก่าถ่ายเทออกไป ก็รับประทานอาหารใหม่เข้าไปแทนใส่ไว้ อันนี้นะจึงว่ารูปเก่ามันดับไป แล้วรูปใหม่ก็เกิดขึ้นมาแทน แต่มันก็ไม่เกิดดับรวดเร็วเหมือนกันกับนามธรรม ให้พิจารณาดู น้ำลายน้ำมูกน้ำเสลดน้ำ หนอง น้ำเลือดต่างๆหมดนี้มันก็ ถ่ายเทกันอยู่พอปานนั้นแหละ ของเก่าออกไปของใหม่เข้ามาแทน ไม่มีอะไรดอกยั่งยืนเนี่ย รูปร่างกายอันนี้ แต่ว่า บุคคลผู้ไม่ได้ อบรมจิตให้สงบระงับ มันตกอยู่ภายใต้อำนาจ ของกิเลสเช่นนี้ กิเลสมันครอบงำไว้ ให้คิดไม่เห็น กิเลสมันไม่ยอมให้คิดพิจารณาถึง ความจริงของร่างกายสังขารนี้ เพราะฉะนั้นมันถึงไม่รู้นั่นแหละ ต่อเมื่อใดมาฝึกจิตนี่ ให้สงบ จากกิเลส อันเป็นข้าศึกแก่ความสงบต่างๆแล้วเช่นนี้นะ จึงค่อย กำหนดพิจารณา ในสิ่งที่ตนยังไม่รู้แจ้ง นั่นมันก็พิจารณาได้แบบนี้นะ เรื่องใดเรื่องนามเรื่องรูปที่ตนยังไม่รู้แจ้ง อย่างไร ยังสงสัยว่าเป็นของเราของเขาหรือไม่ใช่ อย่างนี้มันต้องกำหนดพิจารณา ให้มันหายสงสัยเข้าไป เรื่องมันนะ อย่าให้มันสงสัยอยู่อย่างนั้น ถ้ามันเห็นแจ้งด้วยปัญญาแล้ว มันก็จะต้องเห็นว่าไม่ใช่ของเราของเขาอะไร รูปก็ดีนามก็ดี เพราะมันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง คนเราเกิดมาแล้วใครจะไปอยากแก่อยากเจ็บอยากตาย ก็อยากมีอายุ อยู่ยั่งยืนนานไป ตลอดกาลไปโน่นแหละ แต่มันไม่เป็นไปตามใจหวังสิ เพราะว่ากฎธรรมดาของสังขารร่างกายเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วในเบื้องต้นมันก็แปรผันในท่ามกลาง แล้วก็แตกดับในที่สุด นี่มันกฎธรรมดาของสังขาร คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ในโลกนี้นะทั้งที่ มีจิตวิญญาณครองก็ดี ไม่มีจิตวิญญาณครองก็ดี มันก็มีสภาวะเหมือนกันหมด ให้พึ่งพากันพิจารณา ให้เข้าใจโดยแจ่มแจ้ง ไอ้ผู้ที่พิจารณาเห็น นามรูปไม่มีสาระแก่นสาร เช่นนี้แล้วก็มาพิจารณาถึง จิตผู้มาอาศัยอยู่ในนามในรูปอันนี้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่า จิตนี้เมื่อมัน ไม่รู้แจ้งในนามรูปนี่ตามเป็นจริงแล้ว มันก็มักถือว่าเป็นของเรา แล้วมันก็ใช้ กายวาจาใจนี่ไปทำบาป เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่น นี่ใช้มันไปฆ่าสัตว์ ที่มีชีวิตให้ตาย คำว่าสัตว์ในที่นี้หมายถึงสัตว์มนุษย์ด้วยสัตว์เดรัจฉานด้วย ไม่ได้หมายเอาสัตว์เดรัจฉานอย่างเดียวนะ คำว่าสัตตวะแปลว่าผู้คล้องอยู่ในโลก ดังนั้นผู้ใดยังคล้องอยู่ในโลกนี้ ก็ได้ชื่อว่าสัตตวะเหมือนกันหมดแหละ จะเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดี เป็นอินทร์เป็นพรหม ก็ดี เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานหมดนี้นะ รวมเรียกว่าสัตวะทั้งนั้นแหละ แต่บัดนี้เมื่อมาแยกออกตามสมมุติ เพราะว่าสัตว์มนุษย์ สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เทวดา อย่างนี้ก็ว่ากันไป ให้เข้าใจ ดังนั้นแหละ เหตุที่มันคล้องอยู่ในโลกอันนี้ ก็เพราะมันใช้กายวาจาใจนี่ทำบาป ให้เข้าใจ เอานอกจากทำลายชีวิตของบุคคลอื่นสัตว์อื่น แล้วก็ยังไป เบียดเบียนเอาทรัพย์สมบัติของผู้อื่นมาเป็นของตน บางคนก็ ถือเอาโดยที่เจ้าของเขาไม่เห็นเขาเผลอ แต่บางคนบางพวกก็สะสมอาวุธไปแล้ว เมื่อได้โอกาสก็จี้เอาเลย เจ้าของต่อสู้ก็ฆ่าเจ้าของทรัพย์ตาย เสร็จแล้วก็ขนของของเขา เอารถตนไปปล้นนะ มนุษย์สมัยนี้ เนี่ยมันไม่นึกถึงเกียรติของตัวเองเลย ตัวก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน อย่างนี้ทำไมจึง ไม่หาเอาโดยลำพังตัวเอง มีร่างกายสมบูรณ์มีจิตใจดีอยู่ป่านนั้น แทนที่จะไป ใช้ความคิดความอ่าน ทำการทำงานด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่ทำไปซ่องสุมกันเป็นโจร ไปคอยแย่งชิงเอาสมบัติผู้อื่นที่เขา หามาได้ด้วยแสนยากแสนลำบากนั้น แล้วบางพวกก็เป็นคนเจ้าชู้มายา มีเมียหนึ่งผัวหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอใจ ก็ยังไปสมสู่กับ เมียคนอื่นผัวคนอื่น หรือว่า หญิงคนอื่นชายอื่น หมู่นี้นะ นี่แหละ มันเป็นเหตุให้คนเราทำบาป เมื่อบุคคลไม่พยายามละ ตัณหาอัน ร้ายกาจอันนี้ออกจากจิตใจ แล้วก็ไปทำบาปด้วยตัณหาอันนี้แหละ ไปเบียดเบียนบุคคลอื่น เบียดเบียนของ รักของชอบใจเขา เขาก็ย่อมเสียใจเป็นธรรมดา บางคนก็ไม่สำรวมวาจาของตน นึกว่าตนนั้นมีอิสระที่จะพูดอะไรก็พูดได้ตามประสงค์ แต่แท้ที่จริงแล้วนะ แต่แท้ที่จริงแล้ว โลกอันนี้มันมีกฎเกณฑ์มันมีระเบียบอยู่ ก็ยังว่ามีดีกับชั่ว ถ้าใจดีมันก็พูดดีไป ถ้าใจชั่วมันก็พูดชั่วไป การกล่าววาจาเนี่ยมันเนื่องมาแต่ใจ การกระทำอะไรทางกายก็เหมือนกันนะเนื่องมาแต่ใจหมดนั่นแหละ ดังนั้นการที่บุคคลจะเว้นจากพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ต่างๆหมดนี้ได้ เพราะอาศัย ฝึกใจนี้ให้รักต่อความจริง แล้วก็ให้นึกถึงว่า คำพูดนี่เนี่ย มันร้ายแรงยิ่งกว่าอาวุธภายนอกมี ปืนเป็นต้น เพราะว่าการที่คนเราจะรบกันเนี่ย ด้วยอาวุธยุทธภัณฑ์เนี่ยมันต้องรบกันด้วยปากซะก่อน ด่ากันไปด่ากันมาเอาแล้วก็ เมื่อมันโกรธขึ้นสุดขีดแล้วมันก็ทนไม่ไหวแล้ว นี่ก็ยกกองทัพไปห้ำหั่นกันลงไป ถ้าเป็นเรื่องส่วนบุคคลก็เหมือนกันนะ ต้องโต้เถียงกันซะก่อน โต้กันไปเถียงกันมา ความโกรธมันขึ้นสุดขีดแล้วก็เอาแล้วประหัตประหารกันเนี่ยวันนี้ด้วยอาวุธต่างๆแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้ ไอ้บุคคลผู้ที่ ไม่เห็นโทษแห่งคำพูดไม่ระวัง ไม่เลือกคัดจัดสรรการพูดการจาแล้ว นำทุกข์นำภัยมาให้จริงๆท่านจึงผูกเป็นคำโครงไว้ว่า อาวุธใดในพิภพไม่ลบปาก แม่นน้อยมากฟันฟาดขาดเป็นศีล จะดีร้ายจะขายกิน สิ้นไตรภพจบเจรจาดังนี้ อันนี้มันก็เป็นความจริงอยู่แล้วนะ เป็นความจริงอยู่แล้วดังอธิบายมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากัน ฝึกการกล่าววาจานี่ให้ มันดีมันงามกล่าวแต่คำจริง อย่าไปพูดส่อเสียดให้เขาทะเลาะวิวาทกัน อย่าไปพูดคำหยาบต่อใคร และใคร เพราะใครก็ไม่ชอบคำหยาบนี่นะ ต้องระวังคำพูดอย่าไปพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล พูดไม่มีเหตุไม่มีผล พูดไม่รู้จักกาลเวลา อย่างนี้มันก็มีโทษเหมือนกันเรื่องมันนะ ให้สำคัญเรื่องการกล่าววาจาให้มากทีเดียว อย่าไป ละเลยไป การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ มันต้องมีสติสัมปชัญญะ ระลึกก่อนเสมอที่จะพูดอะไร อย่าไปวู่วามไปตามอำนาจของกิเลส ต้องยับยั้งใจซะก่อนเรื่องสำคัญสำคัญ ที่จะพูดนั่นนะ ถ้าพูดออกไปแล้วมันกระทบกระทั่งกับใครเป็นทุกข์เดือดร้อนหรือไม่หนองี้นะ ก็รู้ถ้าเรากำหนดพิจารณานะ โอ้ในสังคมนี้ถ้าเราพูดเรื่องอย่างนี้ออกไป มันจะกระทบกระทั่งคนบางคนบางพวก ให้เสียใจเจ็บใจ อย่างนี้แล้วก็ไม่พูดมันแหละ แต่พิจารณาเห็นว่าเรื่องที่จะพูดไปนี่ไม่กระทบกระเทือนใครแหละ อย่างนี้ก็จึงค่อยพูดไปนี่นะ ต้องฉลาดพูดในเวลาเข้าสังคม คนเรานะ อย่าไปพูดตามอารมณ์ตามกิเลส แต่พูดตามกิเลสแล้วไม่ได้บางทีก็ ชั่วไปเร็วช้ำไป อำนาจกิเลสนะมันเป็นอย่างนั้น มันเนื่องมาแต่ใจทั้งนั้นนะ การดื่มเหล้าเมาสุรามูนี่ มันก็มาจากใจนั่นแหละใจชอบมัน ใจไม่ฉลาด ไปคบกับเพื่อนนักเลงสุราเข้าไป อย่างนี้แล้วไม่ดื่มก็จำต้องได้ดื่มทีเพราะไปคบกับเขานี่ ก็ดื่มทีละเล็กทีละน้อยไป นานเข้ามันติดแล้วก็ดื่ม เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อย นี่จนเสียผู้เสียคนนะ เมื่อนี้มันก็มาจากจิตนี่ทั้งนั้นแหละให้เข้าใจ จิตไม่ฉลาดไม่รู้จักผิดไม่รู้จักถูก ไม่รู้จักว่าควรหรือไม่ควร อย่างนี้นะ ก่อนจะพูดจะทำอะไรไม่ใคร่ไม่ครวญให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน แล้วเมื่อทำลงไปโดยไม่ใคร่ควรนะ มันก็มีพลาดนั่นแหละมากกว่าที่จะมันจะถูกต้อง มันเป็นอย่างนั้น แต่บางทีใคร่ครวญแล้วมันก็ยังผิดอยู่ เพราะว่าความคิดความเห็นมันไม่แจ่มแจ้ง ในเรื่องนั้น โดยแท้จริง แต่มันสำคัญผิดไปก็มีบางทีนะ อย่างนั้นก็มันก็เหลือวิสัย เราพิจารณาแล้วแต่ว่ามันไม่ทะลุปรุโปง มันก็พลาดไปเราก็ยอมรับผิด ลงไป แล้วตั้งใจสำรวมระวังไปใหม่ อย่างนี้แหละ ถ้าผิดแล้วก็ยังไม่ อธิษฐานใจละเว้นความผิดนั้น ยังทำยังพูดไปอยู่อย่างนี้นะมันก็ บาปกรรมความชั่วทั้งหลาย มันก็ไม่ออกถอนออกจาก จิตใจนี้ได้สักทีแล้ว ให้เข้าใจ คำว่าเพียรเพียรละบาปนั่น ก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามันเผลอ ไปคิดรู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน มันเกิดบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาในใจ เช่นนี้เรารู้ตัวแล้วก็ กำหนดใจอธิษฐานละ ต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำจะไม่พูดอย่างนั้นต่อไปอีก ด้วยอำนาจแห่งความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให้ บาปกรรมอันนั้นจงระงับดับไปอย่างนี้นะ เมื่อเราอธิษฐานใจลงไปอย่างนี้แล้วหมายความว่าเราสมทาน ศีลกลับคืนมานั่นแหละ รู้แล้วว่ามันเผลอไปทำให้ศีลข้อนั้นมันขาดไปอย่างนี้นะ เราอธิษฐานใจ ว่าจะไม่ทำอย่างนั้นต่อไปอีกอย่างนี้ก็ชื่อว่าสมทานศีล ข้อที่มันขาดไปแล้ว เป็นอย่างนั้น ดังนั้นแหละทุกคนขอให้เข้าใจ การปฏิบัติธรรมก็คือเป็นผู้ฝึกจิตใจนี่เองแหละ เมื่อฝึกจิตใจให้ดีได้ มันก็มีการสำรวมกายสำรวมวาจา ก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรมันก็พิจารณาเสียก่อนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นการทำการพูดมันก็ไม่ค่อยจะพลาดพลั้งไง อันนี้แหละที่คนเราจะ ท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ ก็เพราะว่าไม่ยอมละกรรมชั่วต่างๆเหล่านั้นนะ กรรมชั่วนั้นนะหน่วงเหนี่ยวชีวิตให้ ทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้นะ เอากรรมชั่วมันนำไปนรกอบายภูมิ ทนทุกข์อยู่นั้นพอแรงแล้ว พ้นจากกรรมชั่วเหล่านั้นมาบาปกรรมยังไม่สิ้น มันก็นำมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะบุญกุศลก็ทำนี้ เมื่อบาปกรรมมันจวนจะหมดแล้วมันก็นำมาเกิดเป็นมนุษย์ บาปติดตามมานี่บาปที่ยังไม่หมดสิ้นนะ มันมีเศษมีเหลืออยู่นั่นนะ เอามาตกแต่งร่างกายนี้ ให้ไม่สมบูรณ์พูนสุขแล้ว มีอวัยวะร่างกายบกพร่องไป ส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นต้นว่าแขนด้วนขาด้วนมาแต่กำเนิดอย่างนี้นะ บางรายก็ตาบอดหูหนวกมาแต่กำเนิดก็มีนี่ นั่นเรียกว่าเศษบาปมันยังไม่สิ้น ทีนี้บางพวก เมื่อทำบาปไปแล้วเสวยวิบากกรรมนั้น หมด ลงไปแล้วอย่างนี้ บุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันจึงนำมาให้เกิดเป็นคน เกิดเป็นคนจึงได้มีอวัยวะร่างกายน้อยใหญ่สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่อง อันนี้ ทีนี้เมื่อบุญกุศลตกแต่งร่างกายให้ สมบูรณ์อย่างว่านี่แล้วมันลืมตัวสิคนเรานะ เพราะมันระลึกชาติหนหลังไม่ได้ ว่าแต่ชาติก่อนเราไปตกนรกหมกไหมเราไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานอะไรอยู่ ก็รู้ไม่ได้เลย จึงได้สำคัญว่าตนนั้นไม่ได้ทนทุกข์ทรมานอะไรมาเลย ตั้งแต่ชาติก่อนหนหลัง เพราะฉะนั้นจึงได้เพลิดเพลินมัวเมานั่นแหละฮะนี่คนบางคนมีร่างกายสมบูรณ์แล้วนะ เต้นสามศอกออกสามวา เอ้าชอบดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่น คบหมู่เพื่อน ฝูงที่เป็นนักเลง สุรานักเลงผู้หญิงนักเลงเล่นการพนันเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหาย เลยใช้กายวาจาอันนี้เนี่ยที่บุญกุศลตกแต่งให้มันได้ทำชั่วเรื่อยไป อย่างนี้แหละคนเรานะเมื่อ หมดอายุสังขารลงบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่นรกของเก่าอีก เมื่อพ้นจากนรกมา มาเกิดเป็นคนอีก เมื่อยังไม่ได้ฟังคำสอนพระเจ้ายังไม่รู้สึกตัว ยังไม่กลัวทุกข์กลัวบาปกรรมมันจะนำไปสู่ทุกข์ตราบใดแล้ว มันก็เป็นอยู่อย่างว่านี่แหละ บุญกุศลก็ทำบาปก็ทำ เมื่อพ้นจากบาปแล้วก็มาเสวยผลบุญ ขณะที่เสวยผลบุญอยู่นี่ก็ไปทำบาปเข้าไปอีกอย่างนี้นะ มันก็ต่อหางกันไปเรื่อยๆเมื่อไรมันจะจบลงได้วะนี้นะมันจบไม่ได้ ต่อเมื่อได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เกิดหิริโอตตัปปธรรมขึ้นมาในใจ เกิดความละอายเกิดความสะดุ้งหวาดกลัวในการที่จะทำความชั่ว กลัวจะความชั่วนั้นจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้าอย่างนี้นะ เมื่อมันเกิดหิริโอตตัปปธรรมขึ้นในใจอย่างนี้แล้วนั่นน่ะแสดงว่า มันเชื่อบุญเชื่อบาปมันนี้นะ จิตใจอันนั้นนะ ถ้าหากว่าจิตดวงนี้ยังไม่เชื่อบุญเชื่อบาป ว่าอำนวยผลให้เป็นสุขเป็นทุกข์จริงๆแล้ว มันละบาปไม่ได้ หมายความว่าอย่างนั้นแหละ จิตนี้ละบาปไม่ได้ เหตุนั้นถึงได้คล้องอยู่ในโลกสงสารนี้ ขอให้เข้าใจกัน บุคคลจะหนีจากโลกสงสารอันนี้ได้เพราะละบาปนั่นเอง เมื่อบุคคลใดยังไม่ละบาปแล้วจะไป ภาวนาฝึกฝนจิตใจให้สงบให้จะ ปัญญาเกิดขึ้นไม่ได้ไม่ได้นะ มันผิดขั้นตอนกัน เพราะว่าบาปกรรมนะมันครอบงำจิตใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่อย่างนี้นะ แล้วมันจะสงบได้ยังไงอ่ะบาปกรรมมีอิทธิพลอยู่ในใจแล้ว ดังนั้นเนี่ยผู้ใด รู้ตัวอย่างนี้แล้วก็พยายามอธิษฐานใจละเว้นกรรมชั่วต่างๆดังกล่าวมานั่นแหละ ให้ มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจ แล้วก็ เมื่อละบาปกรรมทั้งหลายหมดไปสิ้นไปจากจิตใจแล้ว ตั้งหน้าบำเพ็ญ แต่กุศลคุณงามความดี ไปเรื่อยๆอย่างนี้จิตใจมันก็จะสงบลงไปได้แบบนี้นะ เมื่อมีแต่บุญแต่กุศลมีแต่คุณพระรัตนตรัย อยู่ในจิตใจอันนี้อย่างนี้ มันก็น้อมจิตลงสู่ความสงบมันก็ลงได้แบบนี้สงบได้ มันเป็นอย่างนั้น ไอ้เรื่องการทำจิตให้สงบเนี่ยสำคัญมาก พุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้เข้าใจ เราจะไปเจริญปัญญาเลยไม่ได้ดอกการที่ บำเพ็ญทางจิตใจนี่นะ มันต้องมาฝึกใจเพ่งความรู้สึกอันนี้ให้มันสงบ ให้มันหยุดคิดหยุดนึก ไปในอารมณ์ต่างๆเสียก่อน เมื่อจิตมันสงบระงับจากอารมณ์ต่างๆไปได้หมดแล้ว มันสงบอยู่ในปัจจุบันเป็นหนึ่งไม่มีสองอยู่ในปัจจุบัน นี่แล้ว ฝึกอย่างนี้จนว่ามันตั้งมั่นจริงๆนะตั้งอยู่ชั่วคราวก็ไม่ได้อีก ต้องให้มันตั้งมั่นอยู่นานทีเดียวแหละ เช่นนี้แล้วการเจริญปัญญานะ พิจารณาเรื่องบาปบุญคุณโทษก็เห็นแจ้งประจักษ์ได้ สามารถละบาปได้สามารถบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีในตนได้ นี่นะ เมื่อเราได้เข้าใจอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็จะตั้งใจหาโอกาสหาหนทางละบาปกรรมความชั่ว อันใดที่ตนยังละไม่ได้นั้น พยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปให้ได้ อย่างนี้แหละมันจึงได้ชื่อว่า เป็นผู้รักตัวของตัวเอง เป็นผู้พิจารณาตนเองได้ว่า ตนเองนี่ยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลส เมื่อยังตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสตราบใดก็ย่อม ได้เสวยทุกข์บ้างเสวยสุขบ้าง เสวยทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุข นี่ต้องอ่านตัวเองให้มันออกอย่างนี้คนเราน่ะ ถ้าไม่อ่านตัวเองให้ออกแล้ว ไอ้กิเลสบางอย่างมันก็ล่อจิตให้เพลินให้เมาให้สนุกสนาน นึกว่า เราได้ รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรมาเชยชมแล้ว มันจะเป็นสุขสบายดีอย่างนี้นะ นี่มันไม่ใช่ซะแล้วขอให้พากันเข้าใจ นี่แหละปัญญานะตามรู้ตามเห็น วิถีจิตที่มันคิดไปตามอำนาจกิเลสอย่างไร เราก็ตามรู้แล้วก็กำหนดละมันไป ปรงมันลงขันธ์ทั้งห้านี่นะมันไม่ใช่ของเรา หัดปรงหัดวางมันลงไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ฝึกตน ชื่อว่าเป็นผู้เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารอันนี้จริงๆแล้วอยากจะพ้นจากทุกข์จากภัยในสงสารนี้จริง จึงได้ตั้งใจทำความเพียรพยายาม ละเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลายดังกล่าวมานั้นออกจากจิตใจ ดังแสดงมา